สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ PANADDA ฟู้ดกู๊ดนะคะ วันนี้ดาจะพามาทำปีกไก่ชุบแป้งทอดนะคะ ก่อนอื่นเราก็ล้างไก่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ล้างรากผักชีค่ะ จากนั้นเราก็แกะกระเทียมนะคะ ตัดขั้วแข็งออก ปอกเปลือกออกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตำเครื่องหมักไก่กันนะคะ ใส่พริกไทยดำลงไป แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียม รากผักชี แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ตักลงบนปีกไก่นะคะ ใส่ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เทแป้งทอดกรอบลงในภาชนะสำหรับทำแป้งชั้นที่2แล้วแยกไว้ จากนั้นก็เทแป้งทอดกรอบลงในภาชนะอีกใบหนึ่งสำหรับผสมแป้งชุบชั้นที่1ตอกไข่ใส่ลงไป แล้วผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำปีกไก่ชุบแป้งชั้นที่1ด้วยแป้งที่ผสมแล้ว จากนั้นนำไปคลุกด้วยแป้งเปล่า จากนั้นปิดฝาภาชนะ แล้วก็เขย่า เขย่าเพื่อให้ผิวแป้งไม่เรียบเกินไป ให้ผิวแป้งแตกดูน่ารับประทานนะคะ เวลาทอด ว้าว คีบใส่จาน ตั้งกระทะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยนะคะ กะประมาณพอท่วมปีกไก่ ใช้ไฟกลางนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ทอดจนไก่เป็นสีเหลืองส้มนะคะ จากนั้น คีบใส่จานเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ กรอบมากนะคะ รสชาติอร่อยมาก กลมกล่อม ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ หากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย